อะไรเนี่ยเขาทำอะไรกันอ่ะโอ้ โห รถหล่อครับรถหล่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ โอ้โห รถหล่อครับรถหล่อ อือแก้วแก้วแก้ว ใส่ลูกรังเหมือนเดิมนะครับ ตักโดยเหลาน้อย นะครับ
ไม่ได้ครับ ยังยังไม่ได้ลง
ยี่ ยับจะนับ พระเอกเรา
ใส่
วันนี้ก็คึกครื้นหน่อยนะครับ รถหล่อรถคนดังมาเยอะแยะนะครับวันนี้ ไปติดตามชมเอาได้แล้วกันนะครับ ว่ารถหล่อรถ รถหล่อรถคนดังแห่งเมืองบ้านกรวดนี่ จะมีใครบ้างนะครับ ติดตามชมคลิป แล้วกันนะครับ อือหือ แจ๋วครับแจ๋ว นี่ก็ไม่รู้นะว่ามากับใครเนี่ย ไปเอาใครมาไม่รู้เอ๊ะใครไปเอามาก็ไม่รู้เนี่ย สาวแคทพ่วงซิ่งนะครับ
บินมาจาก
บินมาจากไหน
จากโคราช
จากโคราชว่างั้น มา
โอ้สวยกว่าเยอะเลย
มีคนคนหนึ่งครับกระล่อนมากนี่ไปไปโกหกน้องเข้ามา
โกหกใคร
ฮะ
โกหกน้องไหน
โกหกน้องแคทมา
โกหกใคร
ไม่ใช
เดี๋ยวบอย
่
<laughs> บอยน้อยร้อยเมียก็ล่อนมากเลยเนี่ย
พี่ชาย
เอ้แฟนเนาะ
ก็
แฟนอะไรนนเอง
นี่ นี่ครับก็ เสียใหญ่ สายโทรเดิงครับ
ก็ คนขายลอตเตอรี่ครับ
อย่า
รู้จักกันดีครับ
ดูดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อนเย่
ไอ้ไอ้ผมมาล่ำนะ
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่า <laughs> อยากจะนับ โอ้ด
สาวแคทนะครับสาวแคท
ทีมงานระดำสวยๆจารัตนะครับ
วันนี้เขาบอกว่าเขาโสดครับ
ยูทูบเบอร์ดังทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ทีมงานพี่หนึ่งสายล่อง พี่หนึ่งสายล่องเพชรบูรณ์
อียับ สายล่องพิษบูเนาะ
ทีเด็ดบ้านกวด ไหนอยากเจอทีเด็ดอุบลน่ะ
นี่ ทีเด็ดอุบลโอ้
ในที่เด็ดอุบลนะเอาใครมาน่ะ
ทีเด็ดอุบลมามาคนเดียวครับ โสดครับโสด
อยากเจอรถขายกับข้าว
ทำไมไม่เอาสาวอุบลมาด้วย
สาวอุบลไม่รู้ใครจะมาด้วยเนาะไม่มีเนาะยูทูบเบอร์อุบลไม่มีใครสักคนเลยเป็นสาวน่ะ
ทำไมไม่ไปแวะเอาสาวยโสมาด้วย
สาวยโสติดเรียนว่างั้น ได้แต่เสื้อมาได้แต่เสื้อมา
ทำไมไม่เอาเสื้อมาฝากหนูบ้าง
อย่า เสื้อรุ่นนี้มันขายหมดแล้วเหลือแต่รุ่นใหม่
โดมวัดเตา
ก็บรรยากาศยามเช้าๆครับ
ไม่ได้วิ่งงานเลยคันเนี้ยเอามาจอด เห็นถ่ายลงเฟซจอดอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
ก็ตอนนี้กำลังรวมพลกันนะครับ ก็มีเจ้าม้าขาวก็ใส่ลูกลังเต็มกล่องเลยนะครับ
กล้องจนกล้องเลยครับตอนนี้
โอ้โห กี่กี่ช่องไอ้กี่ช่องเนี่ย
กล้องชนกล้องครับ
โอ้วันนี้น่าจะประมาณ
พี่
ห้าสิบช่องครับ
เออนี่พี่ใหญ่เราครับดินด่วนสายล่องเฮ้ย ขอโทษขอโทษรถ
ได้ล่อง
รถดำซิ่งดินด่วนครับ <laughs>
มีป้ายป้าย
ยับจะนับ
ช่องผม
จริงเลย
พี่ใหญ่เราครับรถดำซิ่งดินด่วนครับ นี่ก็ลูกชายพี่ใหญ่เราครับพระเอกเมืองช้างครับ
เสื้อด้วยว่ะ
ขอเสื้อ
พี่นนท์รถดำซิ่งครับ
เสื้อหมดเดี๋ยวทำให้
นี่ก็เป็นช่องสาวแคทดำซิ่งนะครับ
พ่วงซิ่งค่ะ
เออพ่วงซิ่ง
โอ้ยว่าวกับพี่เราวัน
พ่วงข้าง
โอ้พ่วงข้างยับจะนับ
สาวแคทพ่วงข้าง
สาวแคทพ่วงข้าง
ครับ
เย้
วันนี้ พระเอกเมืองช้าง
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ออกมาแล้ว โอ้ เย้ ใส่ลูกรังหรือว่าทำยังไงเนี่ยโอ้ เยอะจัด โอ้
วันนี้ต้องเติมน้ำมันเยอะๆครับ
อัดเต็มลำมาเลยครับเนี่ย โอ้โห สุดจัดครับดูอะใส่ โอ้ โอ้
ดันใต้ดันใส่
แรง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 
ใส่เยอะนะ
โอ้โหภูเขาครับ เหลาน้อยใส่ยังไงเนี่ยโอ้โห ยับจะนับ
รถรถคันนี้ใส่อะไร
ฮะใส่ปูน
คันนี้ไปใส่อะไร ปูน
คันนี้จะใส่ปูนนะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ไม้นะครับถ้าจะใส่ดินหรือใส่ทรายดีกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเหล็กแอ่น นะครับ พี่วุฒิบอกว่าจะไปใส่ปูนนะครับ เพราะว่าไม้ยังไม่ได้ใส่ไม้รองดำยังไม่ได้ใส่นะครับ โอ้พอแล้วเงาแล้ว ดูอ่ะ กลัวแต่รถไม่สวยเนาะ พี่ใหญ่เรา ดูโอ้ เอาเอาเช็ดเช็ดเช็ด ยับ ยับจะนับ
ฮะอันนี้อัดกล่องเลย
อัดกล่องอะไร ไม้รองแหนบยังไม่มีเลยนี่ไอ้ไม้รองดำนี่
แต่ว่ารถต้องสวยไว้ก่อน
อ่าพี่วุฒิ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม โอ้เป็นคอนเซปต์ของทีมงานรถดำทุกๆท่านนะครับ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นะครับ นะ เล่นอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว พระเอกเรา
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน
<laughs> พี่วุฒิบอกว่าต้องไปเติมน้ำมันอัดซะเต็มถังไปเลยพี่ อัดเต็มถังไปเลย
เลี้ยงโหดจริงๆเลย
เห็นกล้องแล้วหลบเลยเนี่ย ครูนินนะครับเห็นกล้องนี่หลบตลอดเลย
อันนี้เตรียมครับ
หลบมุมกล้อง
ใส่ดินใส่นี่เรียบร้อยครับที่มันเรียบร้อย
ก็ แจ๋วแจ๋ว
อันนี้จะขายไปไหนนะ
เอาเอาอะไรนะ อะไรนะเอ๊ะ ยับจะนับทำไรกันนอนนะ นี่พ่อบ้านใจกล้าครับ พ่อบ้านใจกล้าครับต่อแต้ม โอ้พ่อบ้านใจกล้าเรา ต่อแต้มได้เอ่ยว่าเมียพ่อกันบางแย่ไอ้เมียบ่แม่นพี่น้อง <laughs> ก็อัดเต็มกล่องทุกคันเลยนะ น้องนนท์ก็เต็มกล่องครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม รถหล่อนะครับรถคนดังนะ หล่อๆทั้งนั้น เสียดายไม่ได้เอารถขายกับข้าวมาครับ โอ้ถ้าได้เอารถขายกับข้าวมานี่มีเฮครับมีเฮ นะครับ ดูดู โอ้โห หลุดเลยหลุดเลยเนี่ย อย่า อย่าจะนับ
ทีมงานกระบะซิ่งครับ
โอ้ หลุดไหมนี่แต่ละคนเนี่ย อ่ะ แก้ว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 
แก้วคนล้างจาน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวน้องๆเขาอยากอายก็เราจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ